แค่ได้ยินคำว่าคณิตศาสตร์ ก็รู้สึกว่าอยากจะหายตัวไปจากห้องเรียนเลย ไอ้สูตรที่มันงงงงวยงวยเยอะๆแยะๆเนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าไอ้เบื้องหลังของมันเนี่ย ถ้าเราได้รู้ว่ามันมาจากอะไรและมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง เราอาจจะเผลอร้องออกมาเลยว่าจริงดิ อีหยังวะ เป็นไปได้ยังไง วันนี้เราเลยรวบรวมสิบเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเลขศูนย์เนี่ยมันไม่ได้มีมาตั้งแต่เริ่ม ชาวบาบิโลนในตอนนั้นไม่ใช้เลขศูนย์ เพราะพวกเขาเชื่อว่าความว่างเปล่ามันไม่มีอยู่จริง ถ้ามีก็จะเป็นสิ่งไม่ดี เป็นซาตาน เลยเว้นว่างไปซะเลย แต่การเว้นว่างมันก็ทำให้คนงงอีก เช่น สี่ร้อย มันจะมีแค่เลขสี่ ขวามือจะไม่มีอะไรเลย งั้นสรุปมันคือเลขสี่ สี่ร้อย หรือ สี่พัน นักคณิตศาสตร์ชาวบาบิโลนก็เลยคิดสัญลักษณ์ขึ้นมาแทนเฉพาะกลางตัวเลข และพันปีให้หลังหลังจากที่ไม่มีตัวตนอยู่นาน เลขศูนย์ก็ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยเชื่อว่ามันมีอยู่จริง โดยชาวมายามีหลักฐานชิ้นโบแดงก็คือ ชาวมายาจะเรียกวันแรกของเดือนว่าวันที่ศูนย์ แต่มายาก็อยู่ไกลจากยุโรปมาก กว่าจะได้รู้จักเป็นมิตรสหายกัน ก็ปาไปคริสตศตวรรษที่ สิบหก แล้ว นักคณิตศาสตร์อินเดียที่ชื่อว่าพราหมณ์คุปตะ มหาวีระ และภัสการ ก็คิดค้นเลขศูนย์มาแทน กลายเป็นเลขศูนย์จนถึงทุกวันนี้ มาต่อกันที่เรื่องที่สอง คณิตศาสตร์ในดนตรี ค้นพบว่ามีนักคณิตศาสตร์สมัยโบราณ ในแถบเมโสโปเตเมีย อินเดีย จีน และกรีก ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคณิตศาสตร์และดนตรี เช่น ช่วง หกร้อย ปีก่อนคริสตกาล นักปรัชญาและคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าพีทาโกรัส ค้นพบเสียงฮาร์โมนี หรือไอเสียงตัวโน้ตอย่างน้อยสองตัวที่เมื่อเล่นพร้อมกันแล้วรู้สึกไม่ขัดหู มีความยาวเป็นเลขสัดส่วนหรือเศษส่วนที่ค่อนข้างง่าย ซึ่งเสียงฮาร์โมนีมากที่สุดสำหรับมนุษย์คือคู่แปดที่มีสัดส่วนความยาว สองต่อหนึ่ง และคู่ห้า สามต่อสอง พีทาโกรัสจึงนำสัดส่วนทั้งสองมาใช้คำนวณบันไดเสียงดังรูปที่ให้ดูนะคะ และพัฒนามาจนเกิดทฤษฎีการจูนเสียงแบบพีทาโกรัส เรื่องที่สาม ลำดับเลขฟิโบนัชชี ถูกค้นพบในหมู่ของนักคณิตศาสตร์ชาวอินเดีย และถูกเผยแพร่จากบุคคลที่ชื่อว่า เลโอนาร์โด ฟิโบนัชชี โดยลำดับเลขฟิโบนัชชีเกิดจากการคำนวณก่อนหน้ามาบวกกับตัวถัดไป โดยเริ่มจากเลขศูนย์และเลขหนึ่ง จะได้ว่า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เป็นต้นนะคะ ฟิโบนัชชีมักถูกใช้ในวงการศิลปะหรือการออกแบบที่สร้างด้วยอัตราของสัดส่วนทองคำ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เช่น เปลือกหอยนอติลุส ภาพโมนาลิซา นอกจากนี้ในปัจจุบันนักลงทุนได้นำมาประยุกต์ใช้กับการซื้อขายสินทรัพย์ เพื่อกำหนดรอบการแกว่งของตัวกราฟ ฟิโบนัชชี รีเทรสเมนต์ คือ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเอ็ดจุด แปดเปอร์เซ็นต์ นำมาใช้เป็นแนวรับ แนวต้าน และวัดรอบการแกว่งราคา ในการจับจังหวะการซื้อขายสินทรัพย์ เช่น ถ้าหุ้นวิ่งจากร้อยไปสองร้อยแล้วเริ่มปรับฐาน ราคาอาจย่ออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ของระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนจะจับดูว่าควรซื้อหรือขาย เนื่องจากว่าราคามักเด้งกลับมา ทำให้นักลงทุนรอเพื่อซื้อหุ้นเพิ่ม เรื่องที่สี่ ค่าลึกลับที่ชื่อว่า E ค่าคงที่ E เกิดจากคำถามง่ายๆ แต่ก็ชวนให้เราสงสัย ถ้าเราฝากเงินหนึ่งบาท โดยมีดอกเบี้ยปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองคิดดูว่าถ้าเราคิดดอกเบี้ยถี่ขึ้นเรื่อยๆ เช่น คิดทุกครึ่งปี ทุกเดือน ทุกวัน จะได้เงินเท่าไหร่นะ เจคอบ แบร์นูลี นักคณิตศาสตร์ผู้มาก่อนกาลเกิดสงสัย จึงเริ่มต้นทดลองคำนวณดอกเบี้ยทบต้นในแบบละเอียดสุดๆ เขาลองคิดอัตราดอกเบี้ยถี่ขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีละครั้ง เดือนละครั้ง วันละครั้ง จนมาถึงนาทีละครั้ง และแม้แต่วินาทีต่อวินาที แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เพิ่มไปแบบไร้ที่สิ้นสุดอย่างที่คิด ค่าที่เงินจะเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งแปดสองแปด ซึ่งกลายเป็นเลขค่าคงที่ที่เรารู้จักกันในค่า E ค่าที่แฝงอยู่ในโลกของการเติบโต ดอกเบี้ย และแม้แต่ธรรมชาติ เรื่องที่ห้า เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตัวเลขศูนย์ถึงเก้าที่เราใช้กันทุกวันนี้ไม่ได้กำเนิดขึ้นที่ยุโรปหรือเป็นสิ่งที่ชาวตะวันตกคิดขึ้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นมรดกทางปัญญาจากดินแดนอาหรับ โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากปราชญ์ชาวแบกแดดชื่อมูฮัมหมัด อิบมูซา อัลคอวาริสมี นักคณิตศาสตร์ผู้ใช้ชีวิตระหว่างปีคศเจ็ดร้อยแปดสิบถึงแปดร้อยสี่สิบ เขาไม่ได้เป็นแค่นักคิดธรรมดา แต่เป็นผู้แปลความรู้คณิตศาสตร์จากกรีกและอินเดียมาสู่ภาษาอาหรับ และเรียบเรียงใหม่ให้เข้าใจง่ายใช้งานได้จริง เป้าหมายของเขาคือทำให้ตัวเลขเป็นเครื่องมือที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ ทั้งช่างไม้ พ่อค้า ไปจนถึงคนที่ต้องใช้คำนวณภาษี อัลคอวาริสมีจึงเสนอระบบตัวเลขใหม่ ที่มีทั้งเลขศูนย์และเลขหนึ่งถึงเก้าอย่างเป็นมาตรฐาน ซึ่งต่อมาเราเรียกว่าเลขอาราบิก จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อฟิโบนัชชี นักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี ได้พบกับระบบเลขนี้และนำกลับไปเผยแพร่ในยุโรป เขาเขียนหนังสือชื่อคัมภีร์แห่งการคำนวณ ในปีคศหนึ่งพันสองร้อยสอง ซึ่งทำให้เลขอาราบิกเริ่มเผยแพร่และได้รับการยอมรับ แม้ตอนนั้นเขาจะมีอายุเพียง สามสิบสอง ปี แต่ผลกระทบจากผลงานนี้ทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุคกลาง เมื่อถึงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ตัวเลขอาราบิกได้เผยแพร่ไปทั่วทวีปยุโรป แทนที่ระบบโรมันที่ซับซ้อน และภายในไม่กี่ศตวรรษต่อมา มันกลายเป็นภาษาสากลของตัวเลขที่เราใช้กันจนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่หก ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ในวิชาคณิตศาสตร์แสดงความสัมพันธ์ในเรขาคณิตแบบยุคลิด ในแง่ของพื้นที่กล่าวไว้ว่า ในสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลรวมพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีด้านเป็นด้านประชิดมุมฉากของสามเหลี่ยมมุมฉากนั้น ทฤษฎีบทพีทาโกรัส คือผลรวมของพื้นที่ของสี่เหลี่ยมสองรูปบนด้านประชิดมุมฉาก A และ B เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมบนด้านตรงข้ามมุมฉาก C ทฤษฎีบทพีทาโกรัสตั้งตามชื่อนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกพีทาโกรัส เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีบทและการพิสูจน์ แม้จะมีการโต้แย้งว่าทฤษฎีบทดังกล่าวมีมาก่อนหน้า ซึ่งมีหลักฐานว่านักคณิตศาสตร์ชาวบาบิโลนเข้าใจสมการดังกล่าว แม้ว่าจะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่น้อยมากก็ตาม การนำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ให้ตรงมุมห้อง การหาความสูงของสิ่งของ เช่น ใช้เงาและระยะพื้นในการคำนวณความสูงต้นไม้หรือเสาไฟฟ้า เรื่องที่เจ็ด อนันต์ เป็นแนวคิดในทางคณิตศาสตร์และปรัชญาที่อ้างถึงจำนวนที่ไม่มีขอบเขตหรือไม่มีที่สิ้นสุด ในทางคณิตศาสตร์ เนื้อหาที่เกี่ยวกับอนันต์จะถือว่าอนันต์เป็นตัวเลข ใช้ในการนับปริมาณ แต่อนันต์ไม่ใช่ตัวเลขชนิดเดียวกับจำนวนจริง อนันต์มีการนับปริมาณแตกต่างกัน แนวคิดดังกล่าวถูกเรียกว่าภาวะเชิงการนับ เช่น เซตของจำนวนเต็มเป็นเซตอนันต์ที่นับได้ แต่เซตของจำนวนจริงเป็นเซตอนันต์ที่นับไม่ได้ จุดเริ่มต้น infinity เริ่มจากแนวคิดเชิงปรัชญา แต่ต่อมาเมื่อคณิตศาสตร์พัฒนาไปถึงการใช้แคลคูลัส ลิมิต ทฤษฎีเซต และการวิเคราะห์เชิงคณิตศาสตร์ มันกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีนิยามชัดเจน เพื่อให้คำนวณและพิสูจน์ได้ จุดหลักๆ คือเพื่อการจัดการกับค่าที่เพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุด หรือเข้าใกล้ศูนย์แบบไม่สิ้นสุด เรื่องที่ แปด เลขฐานสอง คือระบบเลขที่มีสัญลักษณ์เพียงสองตัว คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง บางครั้งอาจหมายถึงการที่มีโอกาสเลือกได้เพียงสองทาง เช่น ปิดกับเปิด ไม่ใช่กับใช่ เท็จกับจริง ซ้ายกับขวา ในปัจจุบันเลขฐานสองเป็นพื้นฐานในการทำงานของคอมพิวเตอร์ โดยนำเอาหลักการของเลขฐานสองมาใช้ในการสร้างไมโครโปรเซสเซอร์ ที่มีหน่วยประมวลผลแบบ สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ บิต หรือมากกว่านั้น เป็นการประมวลผลแบบดิจิทัล เรื่องที่ เก้า ค่าพาย ตัวอักษรกรีกที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนค่าคงตัวที่หาได้จากอัตราส่วนของความยาวเส้นรอบวงของวงกลม ต่อความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมใดๆ ซึ่งเชื่อกันว่ามนุษย์น่าจะรู้จักค่าคงตัวนี้มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ หรือประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล แต่บุคคลที่เชื่อว่าเป็นผู้ที่คำนวณหาค่าประมาณของพายได้เป็นคนแรก คือ อาร์คิมีดีส โดยเขาได้ประมาณค่าพายจากค่าเฉลี่ยของความยาวรอบรูป N เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าที่แนบในวงกลมและแนบนอกวงกลมหนึ่งหน่วย อาร์คิมีดีสได้พิสูจน์ว่าพายมีค่าอยู่ระหว่าง สองร้อยยี่สิบสามส่วนเจ็ดสิบเอ็ด และ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่มาของการประมาณค่าพายด้วย ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นั่นเอง ต่อมาภายหลังมีผู้พิสูจน์เพิ่มเติมว่าพายเป็นจำนวนอตรรกยะ นั่นก็คือพายเป็นจำนวนที่ไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนของจำนวนเต็มได้ โดยค่าประมาณของพายที่มีทศนิยม ยี่สิบ ตำแหน่ง จะนิยมได้แค่ สอง ตำแหน่ง คือ สามจุดหนึ่งสี่ หรือจะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้ในการประมาณค่าพายมาจนถึงปัจจุบัน มากันจนถึงเรื่องสุดท้ายนะคะจำนวนเฉพาะ ประวัติของจำนวนเฉพาะ ย้อนกลับไปไกลจนถึงยุคกรีกโบราณ นักคณิตศาสตร์ยุคกรีกเชื่อว่าจำนวนเฉพาะมีอยู่ไม่จำกัด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเชิงลึกต่อมาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่นักคณิตศาสตร์ชื่อดังอย่างออยเลอร์ แฟร์มา และเกาส์ ต่างก็ให้ความสนใจกับจำนวนพวกนี้อย่างจริงจัง โดยคำจำกัดความของมันนะคะก็คือจำนวนเต็มบวกที่มีตัวหารแค่สองตัวเท่านั้น คือตัวมันเองกับหนึ่ง แล้วจำนวนเฉพาะมีประโยชน์ยังไง ความสำคัญของมันไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียน แต่ยังเป็นหัวใจของคณิตศาสตร์ชั้นสูง หรือโดยเฉพาะในการเข้ารหัสข้อมูล หรือคริปโตกราฟี จำนวนเฉพาะขนาดใหญ่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก เพราะมันมีคุณสมบัติเฉพาะที่ไม่สามารถแยกแยะหรือตรวจสอบได้ง่าย ลองนึกภาพตามนะคะ เราไม่สามารถรู้ได้ในทันทีว่าตัวเลขหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะจริงหรือเปล่า ต้องอาศัยการตรวจสอบอย่างละเอียด และสิ่งนี้เองที่นักเข้ารหัสข้อมูลนำมาใช้สร้างจำนวนประกอบ จากการคูณจำนวนเฉพาะขนาดใหญ่มากสองตัวเข้าด้วยกัน ซึ่งทำให้ถอดรหัสย้อนกลับไปได้ยากมาก ระบบการเข้ารหัสจึงปลอดภัยยิ่งขึ้น เพราะยากต่อการเจาะระบบ